ข้อสาม ถ้าตารางแต่ละช่องมีความยาวด้านละ สองเซนติเมตร ถามว่ารูป A มีความยาวรอบรูปกี่เซนติเมตร ถ้าจากเดิมที่บอกว่ายาวด้านละหนึ่งเซนติเมตร เปลี่ยนเป็นยาวด้านละสองเซนติเมตร ถามว่าความยาวรอบรูป A ถ้าเดิมยาวช่องละหนึ่งเซนติเมตร ความยาวรอบรูป A จะยาว สิบสี่ เซนติเมตร ถ้ายาวเพิ่มขึ้นนะคะ ยาวด้านละสองเมตร ความยาวรอบรูปก็จะเพิ่มขึ้นเป็นสองเท่า เราก็จะนำความยาวรอบรูปของรูป A ก็คือ สิบสี่ คูณด้วย สอง เพราะว่าจะยาวด้านละสองเซนติเมตรนะคะ สิบสี่ คูณ สอง ได้เท่าไหร่คะสิบสี่ คูณ สอง เท่ากับสอง คูณ สี่ เป็น แปด สอง คูณ หนึ่ง เป็น สอง ก็คือได้ ยี่สิบแปด เซนติเมตรรูป B มีความยาวรอบรูปเท่าไหร่ ถ้ายาวด้านละสองเซนติเมตร ถ้ายาวด้านละหนึ่งเซนติเมตร รูป B มีความยาวรอบรูป สิบหก เซนติเมตร เราก็ต้องนำ สิบหก มาคูณ สอง สิบหก คูณ สอง ได้เท่าไหร่คะ นำ สอง คูณ หก เป็น สิบสอง ใส่ สอง ทด หนึ่ง นำ สอง คูณ หนึ่ง เป็น สอง ทดอีก หนึ่ง เป็น สาม ได้ สามสิบสอง รูป B มีความยาวรอบรูป สามสิบสอง เซนติเมตรรูป C มีความยาวรอบรูปเท่าไหร่คะ ถ้ายาวด้านละหนึ่ง รูป C จะมีความยาวรอบรูป สิบแปด เซนติเมตร และถ้ายาวเป็นด้านละสองล่ะคะ ช่องละสองเซนติเมตร เราก็จะต้องนำความยาวของรูป C ก็คือ สิบแปด มาคูณด้วย สอง นำ สิบแปด คูณ สอง ได้เท่าไหร่คะสอง คูณ แปด เป็น สิบหก ใส่ หก ทด หนึ่ง สอง คูณ หนึ่ง เป็น สอง ทดอีก หนึ่ง เป็น สาม ได้ สามสิบหก เซนติเมตร รูป C มีความยาวรอบรูป สามสิบหก เซนติเมตร รูป D มีความยาวรอบรูปกี่เซนติเมตรคะ ถ้ายาวช่องละสองเซนติเมตร ถ้ายาวช่องละหนึ่ง รูป D มีความยาวรอบรูปสิบแปดเซนติเมตร ถ้ายาวช่องละสอง เราก็ต้องนำความยาวรอบรูปก็คือสิบแปด คูณด้วยสอง สิบแปดคูณด้วยสองได้เท่าไหร่คะ สองคูณแปดเป็นสิบหก ใส่หกทดหนึ่ง สองคูณหนึ่งเป็นสองทดอีกหนึ่งเป็นสามได้ สามสิบหก รูป D มีความยาวรอบรูป สามสิบหก เซนติเมตร รูป E มีความยาวรอบรูปเท่าไหร่คะ ถ้า แต่ละช่องยาวด้านละสอง ถ้าแต่ละช่องยาวด้านละหนึ่ง รูป E มีความยาวรอบรูป ยี่สิบสี่ เซนติเมตร ถ้ายาว ช่องละสอง เราก็จะต้องนำ ยี่สิบสี่ ไปคูณ คูณด้วยสอง ทำการคูณเลขค่ะ สองคูณสี่เป็นแปด สองคูณสองเป็นสี่ ได้ สี่สิบแปด รูป E มีความยาวรอบรูป สี่สิบแปด เซนติเมตร